ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง วันนี้สิพาเขาป่าดงสุกนะครับ ป่าดงดิบครับพี่น้องสิพาไป ดิบซ้ำไหนสิพาเขาไปเบิ่งเด้อ ไปหาเก็บผักครับมึงหาเก็บผัก หาผักไปลวกกินแรงพี่น้อง เงินทองหายากตัวนี้หากินผักกินมีแหละครับ ไปติดตามชมนะครับเด้อพี่น้อง โอ้มีอย่างกินเนาะในป่าปะนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องพาเขาป่าเนี่ย ผมนึกว่ามาหามะละ
อืมอร่อย
ลูกอะไรอ่ะ
ลูกของเพลง
ลูกคงเคงโอ้มันกินได้อยู่บ่
เฮ้ยกินได้
บ้านทุกข่อยบ่กินดิเนี่ย
ไปเที่ยวมันยังรู้จักเลย
นึกว่า นึกว่าไปหาบักมะละ นี่พี่น้อง ลูกบักโคงเคงเพิ่นเนี่ยนะเต็มอยู่ครับ โคงเคงสิพาเขาป่าพี่น้อง หาผักหามีครับนี่ ไปไปไป หาผักผักไส้พี่น้องหาผักไส้โอ้ยมันเมียนแนวบ่นอบาทนี่พี่น้องเลย เอา โอ้เสียงนกพี่น้อง ปลานี่อุดมสมบูรณ์ครับ เก็บยอดตำลึงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ยอดตำลึงงามงามพี่น้องเอ้ย เต็มเลยครับ ยอดเต็มเลย
เนี่ยน้ำ
น้ำอยู่ตรงนั้นแหละ
เราลงไปมันได้มันลึก ลึกน้ำไม่ลึกหรอก
นี่พี่น้อง ยอดตำลึง ต้นยอดงามพี่น้องเลย นี่ครับ ยอดตำลึง อุ้ย มันคือหกจ้ะ นี่พี่น้องต้นไผ่ก็ใหญ่ๆพาชมบรรยากาศได้ครับพี่น้องเออบรรยากาศสวยๆงามๆในป่า เก็บยอดตำลึงพี่น้อง
น้ำมันอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งกันนู้นนี่เขาเอาปลามาปล่อยเหรอ
นู่นน่ะไอ้บ่อนู่นอยู่ต้น
ฮะเปียกเหรอ
ลงได้แต่เปียก ไม่ลึกหรอก
ผักกูด ผักกูดอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่ฝั่งต้นไม้นู่น
โอ้ทางนู้นเลยเหรอ โอ้ตายแล้วพี่น้อง ภาษีมาเก็บผักกูดมันคือหกแค่น้อวะนี่ หลายครับผักกูด ครับยอดตำลึงพี่น้องเลย นี่แต่ยอดอ้วนๆ อุ้ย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  เอามาทำไมเนี่ยตามมาทำไมมันรก เอาเอาเข้าป่าแล้วเอา เอาเอาโอ้ยเนาะครับ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ พูดพูดพูดไปเจออย่างนอกบ้านนี่ เข้าป่าแคมป์เหรอพี่น้อง
ฝนตกเขาทำ ร่องไหลมานี่
ไปยังไหมมาหัน ฮะไปยังไหม ไปขี่บ่โอ้ไปขี่ก็บ่บอกกันเลย ครับ มีเพื่อนมานำครับ ลูกโค้งเค้งเพิ่นว่าเพิ่นกินได้เพิ่นว่าไทยนครสวรรค์เพิ่นกินได้เพิ่นว่า โอ้ย ผักย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ยมาโค้งเค้งเพิ่นว่า เต็มอยู่ มาผักใส่ก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่ได้ที่บูไปเก็บได้นะ กะทิมีมีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย น้องยอดผักใส่ก็หลายครับ อู้ มีปลาไหลมันนี่เนาะให้ผัดใส่ปลาไหล นี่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  อือพี่น้อง ลงมาละเลยครับนี่ ดีแต่ว่าบ้านนี่มีหมากพี่น้องเอ้ยดูดิ ยอดมะละทั้งนั้นเลยครับ อ่อนๆเลย เฮ็ดจังกินเนาะ ยอดอ้วนๆพี่น้อง นี่ครับดอกยอดมะละมันนี่ เพิ่งเลิกงานครับมันนี่เลยบ่มีเวลาไปใส่เลยครับก็เลยมาเก็บบรรยากาศ ในป่าในดงมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ โอ้ยเก็บผักครับ ถึงผักตำลึง ถึงผัก ไส้ครับผักไส้ผักไส้บ้านเฮานะครับเนาะ โอ้ยครับพี่น้อง งามงาม ครับโอ้ ยอดอัวรั่วอยู่พี่น้องเลย มีปลาไหลนะพี่น้องมีปลาไหลผัดใส่ปลาไหลโอ้สิแซ่บ แกงอ่อมแกงอ่อมมันเป็นผัดโอ้บอกผิด นี่ครับ ถึงยอดมะละ ฉี่นกนะครับเนาะ ถึงยอดผักตำมิ้นเนาะครับเนาะ ผักตำลึงเหรอครับ อืมคือหกครับวันนี้มาสิลัดไปฟังหุ่นไหมครับ มาสิลัดไปเก็บผักกูดมือทางมันคือเป็นจังสี่ มีปองหลอดเลยบัดนี้ อืม เอาหางหนูก็เต็มอยู่พี่น้องหางหนู หญ้าท่วมหัวเลยพี่น้องเลย
มาขนาดนี้เนาะ
ต้นคองแข้งเพิ่นว่าครับ โอ้สารคามกินบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อ ป๋าลองงัดงัดงัดตูดมันขึ้นดิฝั่งเนี้ย
เออมันเสริมเสริมสมรรถนะทางเพศ
เยอะไหม นี่แม่นครับ
เสริมสมรรถนะทางเพศ
เพิ่นว่า เสริมสมรรถนะทางเพศเพิ่นว่า
แล้ว
มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง
เอาเอามาเก็บให้มึงเนี่ย
อืม ไหนป๋ากินโชว์หน่อยดิ
ดูหน่อย
สุดยอดเลยครับ
คงเค็งเพิ่นว่าโอ้กินได้อยู่บ่ บ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
หวาน
ตัวนี้เป็นเล็กหน่อย ให้กินเลย
สายันบอกโอ้โหเต็มเลยว่า สายันกินเป็นไหม
บ่เคยกินจักเทื่อครับพี่น้อง
กินแล้วลองเมืองพี่น้องกินแล้วนี่คึกเป็นตะนาย
ว้ายยังอยู่บ่ มาคองเค็งเพิ่นว่า อืมยังดกเลยพี่น้อง มาคองแข็งเพิ่นว่า
มันตอนแน่นเหมือนกัน
นี่ทำด้วย